บนเวทีกำลังแข่งกันดื่มแข่งกันดื่ม ดูดูดูว่าใครจะผู้ชนะไปดู ยาวไว้นะแก้วไหนยาว เอาเสือเอาเสือ โอ้โหแดกไวก็หายเลย ไอเสืออ้วกพุ่งไม่เอานะ ไอเสือมันไปไหนเมื่อกี้เนี่ยไอที่ได้ที่หนึ่งอ่ะ
ใคร
ไอที่กินเบียร์ได้ที่หนึ่งไปไหน
พี่บอสเหรอ
ใช่
อยู่ข้างในพี่
อยู่ข้างในห้องน้ำไปอ้วกหรือเปล่า ไปดูดิมันอยู่ไหนว่าตามหามันอยู่เนี่ยไอ้บอสอ่ะ
บอสไหนพี่
บอส
บอสอะไร
ไอ้บอส ฮะ ไอ้ที่มันกิน